สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันพัชรินทร์ทิพย์รงค์นะคะ ก็พาทุกคนนะคะมาชมความสวยงามตามธรรมชาติอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งของตำบลคึกคักนะคะ ซึ่งก็เป็นน้ำตกโตนช่องฟ้า ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งน้ำตกที่มีความสวยงาม แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งฝรั่งเลยทีเดียวเพราะว่ามันก็มี น้ำตกนะคะ ที่เรียงตัวกันอยู่หลายชั้นเลยทีเดียวเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมด้านในกันนะคะ ขึ้นไปก็จะมีการเดินนะคะ ซึ่งก็มันก็ต้องเดินหลายชั้นอยู่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวก็ค่อยๆเดินกันไปดูค่ะ ธรรมชาติยังเต็มร้อยเลยทีเดียวนะคะ ทางเดินนะคะก็จะมีธรรมชาติให้เราแบบได้มองดูกัน น่าสนุกจริงๆเลยค่ะ เพียงชั้นล่างนะคะ ก็ สวยงามอยู่ในป่าลึกเลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นธรรมชาติที่น่าเข้ามา ชื่นชมกันนะคะ อีกหนึ่งที่ค่ะน้ำตกโตนช่องฟ้า ก็เริ่มขึ้นมาตรงชั้นที่หนึ่งกันแล้วนะคะ ระหว่างเส้นทางก็ได้เหงื่อกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าต้องเดินขึ้นเขามาพอประมาณนะคะ ถ้าเป็นช่วงฤดูที่มันอากาศดีแบบนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนก็อาจจะต้องแบบค่อนข้าง adventure นิดนึงนะคะ นี่คือน้ำตกชั้นล่างสุดนะคะ ก็เป็นน้ำตกที่ไม่ได้สูงเยอะมากนะคะ ก็มีความสวยงามอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันที่ชั้นอื่นๆด้วยค่ะ ค่ะและนี่เราก็จะมาถึงในชั้นที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ที่แวะก็คือชั้นล่างๆปลายๆนะคะ ซึ่งชั้นที่หนึ่งก็ต้องเดินไล่ขึ้นไปตามทางเดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่ามันจะ adventure ขนาดไหนใช่ค่ะ ก็จะเป็นทางเดินของมันนะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะแบบถ้าใครที่เป็นสายผจญภัยหรือว่าสายที่แบบชอบธรรมชาติแบบ real ๆได้แนะนำเลยนะคะน้ำตกโตนช่องฟ้าเดี๋ยวเราเดินไล่ขึ้นไปดูกันต่อค่ะ ระหว่างทางเดินนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นหินที่วางทอดกันไปนะคะ ก็จะมีน้ำตกนี่เขาเรียกว่าชั้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะไล่ไล่ไป ค่ะและนี่ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะของน้ำตกโตนช่องฟ้านะคะ ซึ่งระหว่างทางที่เราเดินกันขึ้นมานะคะ ก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วก็ใครที่ร่างกายยังฟิตไม่ถึงแนะนำนะคะ ต้องออกกำลังกายรอมาหน่อยเพราะว่าระหว่างการเดินก็เหนื่อยได้เหงื่อกันพอสมควรเลยค่ะ แต่พอมาถึงณจุดนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าในการเดินขึ้นมาเพราะว่าความสวยงามของมันถึงแม้ว่า วันนี้น้ำตกอาจจะน้ำไม่เยอะ แต่ก็เสียงน้ำตกไหลแล้วก็อากาศเย็นของที่นี่ก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นได้เลยทีเดียวค่ะ โอเคนะคะ มีโอกาสก็แวะเข้ามาเที่ยวชมนะคะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศไป ให้ชมรอบๆด้วยค่ะ น้ำด้านบนใสมากนะคะ มีปลาว่ายอยู่ในน้ำด้วยค่ะ เหมาะแก่การเล่นน้ำมากสวยจริงๆนะคะ อยากให้เข้ามาชมกันนะคะ น้ำตกโตนช่องฟ้านะคะ ซึ่งวันนี้ตอนที่ขึ้นมาก็มีนักท่องเที่ยวเดินขึ้นมากับเราหนึ่งท่านนะคะ น้ำใสจริงๆ แล้วก็อากาศที่นี่เย็นสบายมากนะคะ เกตนะคะ จะเห็นตัวปลานะคะว่าอยู่ในน้ำ ธรรมชาติแบบเต็มร้อยมากเลยค่ะตอนนี้ ก็เดินเข้ามาใกล้กับธารน้ำตกเลยนะคะ เสียงน้ำตกก็จะดัง แล้วก็น้ำที่ถ่ายให้ดูก็จะมีตัวปลาว่ายอยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวสำหรับคนที่รักในสายธรรมชาติ แล้วก็สายเดินป่าแบบนี้นี่คือเหมาะมากจริงๆค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ สวยสบายตาสบายใจมากจริงๆค่ะ เข้ามานั่งที่นี่แล้วก็จากที่เดินร้อนๆเหนื่อยๆเมื่อกี้มาก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ สวยงาม ค่ะ นี่ก็นะคะเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนนะคะที่ชอบนะคะสำหรับสถานที่ที่แบบธรรมชาติ แล้วก็ใช้เวลาในการเดินเข้ามาเหมือนกับเราชมป่าชมนกชมไม้ก็หลีกเลี่ยงหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองนะคะ เข้ามาสัมผัสบรรยากาศแบบธรรมชาติ 100% ก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำนะคะ น้ำตกโตนช่องฟ้านะคะ ก็อยู่ในเขตเขาหลักคึกคักของเรานี่เองนะคะก็ใครที่อยากจะมาเที่ยวนะคะ วันหยุดที่จะถึงนะคะ มองหาที่เที่ยวก็แนะนำค่ะเป็นอีกที่หนึ่งที่เข้ามาแล้วก็เราสามารถดื่มด่ำกับธรรมชาติได้เต็ม 100% นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมรับชมนะคะในคลิปต่อๆไปและ ภาพถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ของท่องเที่ยวสุขใจต้องไปคึกคักสำหรับวันนี้ดิฉันท่านยินดีตรงนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ